สวัสดีครับ วันนี้ทำกับข้าวยามเที่ยงแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ กินกันสามคน เนาะ นะครับ เมื่อเช้าตาไปหาหน่อไม้มานะครับ กำลังใกล้จะเดือดแล้วครับ แล้วก็จะใส่บวบอีกด้วยครับเนี่ย แกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงง ใส่ผักอีตู ใส่มะบวบเนาะ ใส่ข้าวเบือใส่ยานางเนาะ ขาดไม่ได้คือยานางนะครับ ขาดไม่ได้คือยานางนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้านะครับ ใส่ปลาร้าด้วยนะครับ คิดว่าจะอร่อยแน่ๆ เพราะว่าบ่ายแล้วครับ เดี๋ยวรอให้ยานางมันจืดมันสุกแล้ว ค่อยปรุง เอาบวบใส่นะครับ ก็ใส่ บวบลงไปนะครับ พดแล้วพดแล้วครับ ใส่บวบลงไปนะครับ โอ้โห เต็มหม้อเลยครับ เต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวรอมันฟด ขึ้นแล้วค่อย ใส่ผงชูรส ลองชิมดูก่อนนะครับ ให้มันสุกก่อนนะครับ
เพราะ
ยัง
มันไม่มีภาษาไทยว่ารอมันฟดนะ
ฮะ
ภาษาไทยสิเรียกรอมันฟด
ภาษาไทย ภาษาไทย ภาษาไทยวันละคำก็ยังไม่ได้
โอ้ย บักห่ามึงนะ
ไม่รู้อยู่ดีๆ ไปด่าใคร นอนอยู่ก็ไม่ธรรมดานะ ดูสิครับ ยายมีความสุขนะ หัวเราะเรียกอยู่นะ เออ ไม่เป็นไรขอแต่ครอบครัวมีความสุขนะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ครอบครัวไม่ทะเลาะกันก็พอแล้ว
อ้าวอีตานี่ตายแล้วเนาะ
ไม่ได้ใช้แก๊สครับใช้ฟืนนะครับไม้ยางนะครับ ไม้ยางก่อไฟ ไม่ได้แก๊สก็หมดแล้วไม่ได้ใช้แก๊สก็คง เดี๋ยวถ้ามีเงินก็เดือนหน้าก็จะไปนั้นอยู่นะครับ จะไปเติมอยู่ช่วงนี้ไม่มีก็ ใช้ฟืนไปก่อนนะครับ ใช้ฟืนไปก่อนเนาะ มันก็ไม่ทันใจเหมือนเราใช้แก๊สนะครับ ใช้แก๊สมันโอ้โหข้าวก็สุกเร็วนะครับ บางคนนึ่งข้าวแข็งแข็งไม่แข็งได้ไง เปิดแก๊ส พุ่งพุ่งแป๊บเดียวสุกแล้ว เราต้องทำใจ เราต้องทำใจนะครับ เมื่อเช้าไก่ป่าเข้ามาผสมพันธุ์ไก่บ้าน แต่เป็นไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียอยู่แถวแถวนาตาก็เยอะนะแต่มันเป็นไก่ป่า ตาเจอไปก็บินติ้งเลยนะ ลุกแล้วลุกแล้ว ใกล้จะฟดบิ๊ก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 แล้ว ฟดแล้วฟดแล้ว ทำไมตรงนี้มันเหมือนบั้งไฟจังเลย นี่ครับ โอ้โห นะ สุกแล้วเดี๋ยวก็เติมผงชูรสลงไปนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ พอดีแล้ว จางเค็มพอดีนะครับ รอแค่ผงชูรสนะครับ รอแค่ผงชูรส เอาผงชูรสมาใส่ก็เรียบร้อย แล้วก็เอาตรงนี้ลงไปนะครับ ชะอมครับ ชะอมนะครับ ใส่ชะอม ลงไปนะครับ เดี๋ยวก็มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ ครับก็ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เรียบร้อยครับ แกงหน่อไม้ น่าอร่อยมากๆ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ